Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร 1720 หรือ www.supalai.com บริษัท Starfact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร 02 248 6699 ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน 026746488 กด 8กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับเรียนเชิญในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรา และก็สามารถที่จะไปติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของรายการเราได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.youthcareyou.com www.yutcareyou www.youthcareyou.com นะครับคุณผู้ฟังครับสุภาลัยครับสุภาลัยจำกัดมหาชนโดยคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการได้มอบโปรโมชั่นสุดคุ้มเพื่อคุณและครอบครัวที่คุณรักกับโปรโมชั่นศุภาลัย Big Surprise มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองโครงการบ้านและคอนโดมิเนียมพร้อมเข้าอยู่ถึง3ต่อต่อที่ 1 จองสัญญาเพียง 50,000 บาทต่อที่ 2 ฟรีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าโอนค่าจดจำนองค่าส่วนกลางปีแรกและต่อที่ 3 ฟรีชุดเครื่องใช้ไฟฟ้าโตชิบ้าสำหรับโครงการที่มีมูลค่าต่ำกว่า 2.5 ล้านบาทรับฟรี LED Smart TV 40 นิ้วเครื่องดูดฝุ่นและไมโครเวฟรวมมูลค่ากว่า 20,000 บาทสำหรับโครงการที่มูลค่าตั้งแต่ 2.5 ล้านขึ้นไปรับฟรี LED Smart TV 49 นิ้วเครื่องดูดฝุ่นไมโครเวฟและตู้เย็น 8.2 คิวรวมมูลค่า 34,000 บาทนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับผู้ที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยบนทำเลศักยภาพพร้อมสังคมคุณภาพสามารถแวะเยี่ยมชมโครงการณสำนักงานขายทั่วประเทศของศุภาลัยจำกัดมหาชนหรือศุภาลัยสมาร์ทเซ็นเตอร์ 1720 1720 หรือ www.
supalai.com นะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนสนับสนุนโดยบลจ.บัวหลวงกองทุนเปิดบัวหลวงมิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน 026746488 แล้วกด 8 นะครับคุณผู้ฟังครับกองทุนบัวหลวงปัจจัย 4 หุ้นระยะยาวปันผล B Basic D LTF ได้รับอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการกลต.ให้เพิ่มเงินทุนอีก 10,000 ล้านบาทรวมเป็น 15,000 ล้านบาทเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วหลังจากช่วงปลายปีที่ผ่านมากองทุนได้รับการตอบรับจากผู้ลงทุนเป็นจำนวนมากทำให้ขนาดกองทุนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเสนอขายหน่วยลงทุนครั้งแรกเมื่อปลายตุลาคมที่ผ่านมาโดยสามารถระดมทุนในช่วง IPO ได้ถึง 2,288 ล้านบาททั้งที่เป็นกองทุน LTF ที่มีข้อจำกัดเรื่องมูลค่าการลงทุนรายบุคคลและมีเงินลงทุนเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนถึง 5,000 ล้านบาทภายในระยะเวลาเพียง 2 เดือนเศษเท่านั้นนะครับก็เลยขอเพิ่มทุนอีก 10,000 ล้านรวมเป็น 15,000 ล้านนะครับถ้าสนใจกองนี้นะครับกองทุนบัวหลวงปัจจัย 4 หุ้นระยะยาวปันผลนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 02 674 6488 02 674 6488 แล้วกด 8 หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 นะครับนอกจากนั้นในช่วงนี้ครับบลจ.บัวหลวงยังอยู่ในช่วงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus 2/17 กองนี้อายุประมาณ 6 เดือนเสนอขายระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 23 มกราคมนี้นะครับกองนี้เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV โดยลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินและหรือภาคเอกชนในระดับ Investment Grade กองนี้อายุประมาณ 6 เดือนประมาณการผลตอบแทน 1.5% ต่อปี 1.5% ต่อปีนะครับกองนี้ลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทเสนอขายระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 23 มกราคมนี้สนใจกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus 2/17 ของกองทุนบัวหลวงสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 674 6488 02 674 6488 แล้วกด 8 หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับพี่ตู่ของเราพร้อมแล้วพี่ตู่ของเราคุณวรวรรณ ธาราภูมิ CEO ของบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับจะมาคุยให้ฟังกันต่อเป็นตอนที่ 2สำหรับเรื่องธีมการลงทุนนั้นสำคัญไฉนและไปดูธีมการลงทุนปีนี้ของกองทุนบัวหลวงด้วยนะครับพี่ตู่พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับ
โสถิค่ะพี่ยุทธงง
อะไรนะครับงงพี่
<laughs> โสถิ
โสธีแปลว่า
โอเคเอางี้จะเล่าว่า 22 มกราคม 2486 เป็นครั้งแรกที่รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามประกาศให้ใช้คำว่าสวัสดีเป็นคำทักทายเมื่อพบกันหรือลาจาก
ครับ
นี่คำว่าสวัสดีเนี่ยจริงๆแล้วมันมาก่อนหน้านั้น
ครับ
บัญญัติโดยพระยาอุปกิจศิลปสารหรือนิ่มกาญจนาชีวะมาจากคำว่าโสถิในภาษาบาลี
อืม อ๋อ
หรือคำว่าสวัสดีสวัสติเนี่ยนะในภาษาสันสกฤต
อ๋อ
เขมรเรียกโซสเตนะคะซึ่งเป็นคำที่ใช้ในวรรณคดีไทยและบทสวดมนต์มานานแล้วนะคะโดยพระยาอุปกิจศิลปศาสตร์เนี่ยท่านได้เล่าถึงต้นเหตุเดิมไว้ว่าที่มากำหนดคำนี้
เออๆ อ๋อ ครับ อืม
อันนี้ก่อนจอมพลป.ประกาศใช้นะ
ครับ
ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่วิทยุกระจายเสียงไทยเนี่ยใช้คำว่าราตรีสวัสดิ์ลงท้ายคำพูดเมื่อจบการกระจายเสียงตอนกลางคืน
อืมอืมๆๆๆ
โดยอนุโลมตามความหมายของคำว่า good night
อ๋อเออๆๆครับ
แต่มีผู้ไม่เห็นด้วย ต้องการให้เป็นภาษาไทยที่มันดีกว่าราตรีสวัสดิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยขอให้กรรมการสำนักประธานุกรมของกระทรวงธรรมการสมัยนั้นเนี่ยช่วยคิดคำให้
อืมๆ ครับ อืม ครับ
ในที่สุดก็เลยตกลงใช้คำว่าสวัสดี
อ๋อ
พอปี 2476 นะฮะ
ครับ
พระยาอุปกิจศิลปสารซึ่งขณะนั้นเป็นอาจารย์สอนที่อักษรศาสตร์จุฬานำไปเผยแพร่ให้นิสิตใช้ทักทายเมื่อพบกันเป็นการทดลอง
อืม ครับ
นะและพอมาถึงยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม 22 มกราคม 2486 จึงนำมาใช้อย่างเป็นทางการค่ะ
อืม อื้อฮือ
โสถิเนี่ยเราส่วนใหญ่จะรู้แค่จอมพลป.ลิขิตขึ้นมาใช่ไหมฮะหรือเอามาใช้แต่เราไม่รู้ที่มาของมัน
ครับ ครับ วันนี้ในอดีตนะครับ22มกราคมนะครับ โหพี่ตู่แฟนคลับพี่ตู่บอกวันนี้ในอดีตกลับมาแล้ว
โสเต
<laughs> เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับคุณผู้ฟังครับพี่ตู่ครับพี่ตู่คุยให้ฟังถึงธีมการลงทุนของกองทุนบัวหลวงตั้งแต่ปี
อ่าฮะ
2555 เป็นต้นมาแล้วก็มีเวลาคุยกันถึงปี 2558 นะครับโดยธีมการลงทุนของกองทุนบัวหลวงปี
อืม
55 ก็คือบินแหลกบริโภคไม่อั้นนะครับ
อืมอืม
ปี 2556 ก็คือทุกอย่างสว่างไสวคุ้มกันภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
อืม
พอปี 2557 ก็คือมีตรายั่งยืนโปร่งใสมีชัยไปกับ AEC นะครับและเราก็ปิดท้ายกันหมดเวลาแค่ปี
ค่ะ
2558 ก็คือวิถีใหม่เชื่อมโยงสายไหม
ถึงโยงใช่ไหม
เครือข่ายออนไลน์แสนสะดวก
เครือข่ายออนไลน์แสนสะดวก
<laughs> แล้วก็หมดเวลาพอดีเลยแล้วพี่ตู่ก็ติดเราว่าโอเคเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะมาคุยกันเรื่องธีมการลงทุนปี
ค่ะ คุยให้จบเลย
59 ปี 60 แล้วก็จะแถมท้ายด้วยธีมการแต่งตัวของพี่ในปีนี้
ค่ะ
<laughs> ผมจำได้ นะ
ค่ะ
เอาละครับสำหรับธีมการลงทุนนั้นสำคัญไฉนนะครับมาดูที่ปี 2559 ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปตกลงทวนคำจำกันหน่อยนะครับธีมการลงทุนปีที่แล้วของกองทุนบัวหลวงคือ สูงวัยสุขสำราญบริการปัจจัย4ใช่ไหมครับพี่
โอเค ลืมกันหรือยัง
อ่า
สูงวัยสุขสำราญบริการปัจจัยสี่แล้วมันจริงนะ
จริงจริงจริง
นะฮะ ขยายความก็คือว่าเราเน้นโครงสร้างประชากรที่กำลังเปลี่ยนแปลงและเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการพัฒนาใหม่ๆอยู่ได้ตลอดแล้วก็เกิดโอกาสการลงทุนในหลายๆด้าน
อืม
ได้แก่นะอันที่หนึ่งการขยายตัวของชนชั้นกลางอันนี้พี่พูดหลายครั้งนะอาจจะจำได้นึกออกบ้างไหมพี่ยุทธ
Urbanization ใช่ไหมพี่ตัวเนี้ย
ใช่คือการเข้าสู่สังคมเมือง urbanization
อื ม
แล้วก็สังคมผู้สูงวัยอันที่สองนะฮะ
Aging Society
นอกจากการจับจ่ายใช้สอยที่เพิ่มขึ้นของกลุ่มคนวัยทำงานแล้วคนอีกกลุ่มที่จะเป็นกำลังหลักในการบริโภคนะฮะอุปโภคบริโภคได้แก่กลุ่มสูงวัยในปัจจุบันซึ่งเป็นกลุ่มเบบี้
อืม Baby Boomer
ไม่เอาเรียก baby สิ
<laughs> เอาขอ baby อย่างเดียวแหละ
ที่อยู่กลุ่มนี้ไม่อย่าเป็น baby อ๋อ
<laughs>
สามีบอกสมองใช่
กลุ่มนี้จริงไหมพี่เขาบอกว่ามีกำลังซื้อมหาศาลเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
มีกำลังซื้อมหาศาลมีเวลาในการคิดไตร่ตรองอะไรพวกนี้เยอะเพราะไม่ต้องทำส่วนใหญ่ไม่ได้ทำงาน
อืม
นะฮะโดยในสหรัฐนั้นกลุ่ม baby boomer มีสัดส่วนกว่า 40% ของประชากร
โอ้เกือบครึ่งอ่ะ
ใช่ของเราเกือบ 20% แล้วนะอีกไม่กี่ปีจะถึง
อือฮะ
20%
ครับ
นะฮะแล้วก็พวกนี้ในสหรัฐ baby boomer มีศักยภาพในการใช้จ่ายถึง 70% ของกำลังซื้อทั้งหมดของประเทศ
อือหือ
ไทยจีนสิงคโปร์มีแนวโน้มแบบเดียวกันเปียบเลย
แนวโน้มก็จะคล้ายๆกับอเมริกาเหมือนกัน
ใช่พี่ถึงบอกว่าใครทำธุรกิจนะในไทยเงี้ยคุณอย่าลืมคนกลุ่มนี้
อืม อืม
แล้วก็ประเด็นที่3นะฮะของธีมในปี 2559เนี่ยประเด็นที่3คือเรื่องของการอยู่ดีกินดีดูดีสุขภาพดีอยู่ดีก็คือว่าเมื่อมีกำลังซื้อมากขึ้น
ครับ
มีสินค้าหลากหลายมากขึ้นการตกแต่งบ้านหรือการปรับปรุงบ้านก็จะมีสูงขึ้นอันนี้อยู่ดีกินดีดูดีสุขภาพดีนี่คือปัจจัย4นะ
อืม ใช่ครับ
ยิ่งกว่านั้นกลุ่ม baby boomer ที่อยู่ในช่วงระหว่างวัยเกษียณจะมีเวลาอยู่บ้านมากขึ้น
อา
มีแนวโน้มที่จะลงทุนตกแต่งและปรับปรุงบ้าน
อืม
นั้นธุรกิจต่อเชื่อมตรงนี้คืออะไร
อา
ไปคิดกันเอาเองได้แล้วนะคะ
อา ธุรกิจตกแต่งปรับปรุงบ้านอา
ทีนี้กินดีใช่ใช่ถูกต้องกินดีความสามารถในการจับจ่ายมากขึ้น
อืม
และวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะคนเมืองทำให้อุตสาหกรรมอาหารได้รับประโยชน์จากหลายๆส่วนคนในชุมชนเมืองทำอาหารเองน้อยลง
ใช่ครับพี่ไปกินข้าวนอกบ้านมากขึ้นมากๆเลยพี่
ใช่แล้วก็คนเมืองก็ต้องการความสะดวกสบายอุ่นหน่อยกินได้หรือ
อา ครับ
Delivery ก็ได้
อืมๆ
ใช่ไหมพี่คิดว่าเราเนี้ย Delivery บางทีคนไม่ได้ทำกับข้าวแล้ว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเกิดขึ้นทีนี้มันประเด็นดูดี
อา อา ดูดีใครๆก็ต้องการดูดีทั้งนั้นแหละครับพี่ตู่ใช่ไหมครับ
สังเกตได้จากรูปในโซเชียลมีเดีย
เพราะเดี๋ยวต้องเซลฟีเดี๋ยวต้องลงรูปอะเพราะฉะนั้นต้องดูดีอะอืม
ใช่โดยเฉพาะคนไทยเลยพี่ว่าถ้าเรื่องความนิยมถ่ายรูปเอารูปลงเซลฟี่ตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะอันดับหนึ่งในโลกนะฮะ
อา <chuckles>
ทุกตำแหน่งทุกชนชั้นเลยล่ะแสดงให้เห็นว่าคนให้ความสำคัญต่อการดูดีดังนั้นจึงต้องการสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับการดูดีเช่นสินค้าที่เสริมบุคลิกเสื้อผ้าเครื่องสำอางสินค้า
อา อืม อา
anti aging ก็คือชะลอความแก่โดยเฉพาะฐานลูกค้าที่มีอายุมากขึ้น
อืมอืม
นะพวกนี้พร้อมจะลงทุนให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอและพวกนี้มีกำลังซื้อสูงนะอย่างพี่เองนี่ก็อยากดูดีนะก็คัดรูปนะเวลาลงเนี่ยเอารูปที่ดูดีรูปที่อุบาทนี่ไม่เคยเอาลงอ่ะ
ผมว่ารูปพี่ตู่เวลาคนดูแล้วเขาจะอมยิ้มกันนะคือมันจะเป็นรูปที่ดูมีความสุขและก็ดูสนุกอ่ะแล้วก็บางทีก็แวดล้อมไปด้วยคนที่พี่ตู่รักนะญาติสนิทมิตรสหายและที่ขาดไม่ได้คืออาหารการกินน่ะหลังๆนี่ลงเยอะนะพี่
โอ้โหยิ่งเห็นอาหารเนี่ยตาเป็นประกายเลย
ใช่ไหมผมว่าพี่ตู่ลงอาหารการกินเป็นระยะระยะนะเวลาไปทัวร์เวลาไปต่างประเทศโดยเฉพาะไปญี่ปุ่นน่ะแหมเราดูไปแล้วก็น้ำลายหกไปด้วย
ไปญี่ปุ่นนี่เขาไปกินเขาไปเดินไปกินไปนอนพี่นอนเต็มที่
อืม
สุดท้ายนะคะของธีมในปี
อา
2559 ก็คือสุขภาพดี
สุขภาพดีเทรนด์การดูแลสุขภาพยังมาแรงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่รักษาพยาบาลยามเจ็บป่วยเท่านั้นนะยังเป็นรวมถึงอาหารเพื่อสุขภาพยาบำรุงรวมถึงบริการฟิตเนสศัลยกรรมความงามชะลออายุดูแลฟันให้มันสวยนะฮะเวลาคนแก่มากขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
มีคนสูงอายุมากขึ้นเนี่ยก็เป็นโอกาสสำหรับธุรกิจสินค้าบริการผู้สูงอายุเช่นธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ
อืม
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่
อ๋อ
ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
อา
หรือบางเรียนถ้าเป็น shopping center เนี่ยโอกาสที่จะรับผู้สูงอายุมีมากขึ้นทำยังไงเขาอยากไปเหมือนอย่างในญี่ปุ่น
อา
ปรับปรุงร้านค้าบันไดเลื่อนลิฟต์หรือทุกบริการเนี่ยให้รองรับคนแก่ได้
นี่คือ Theme การลงทุนในปีที่แล้วปี 2559
แล้วมันจบหรือยังล่ะมันยังต่อเนื่องไหม
ของกองทุนบัวหลวงนะปี59ก็คือสูงวัยสุขสำราญบริการปัจจัย4นะครับซึ่งผมเชื่อว่า Theme ที่คุยในปี59เนี่ยมันก็น่าจะต่อเนื่องมายังปีนี้ปี60ด้วยหรือเปล่าครับพี่ตู่ครับ
เป็นพี่ว่าไอธีมนั้นน่ะต่อเนื่องเป็น10 ปีเลย
อ๋อแล้วตกลงอะไรคือ Theme การลงทุนในปี2560ของกองทุนบัวหลวงครับพี่ตู่ครับ
ไม่บอก
โอ้ โห ธีมมาต่อเนื่องเนี่ยตอนนี้กำลังฟินเลยเนี่ยกำลังตามต่อเลยเนี่ย
ก็คือ ชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยีชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาดนี่คือตัวต่อยอดของเราจากธีมก่อนๆฮะ
อืม อืมชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยีชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาดแหละครับพี่ตู่
ใช
อื่ ม
คือหลังจากเราต่อยอดการลงทุนปีก่อนหน้าด้วยการให้น้ำหนักการลงทุนไปทางด้านภาคบริการที่กับปัจจัย4เป็นพิเศษในปีก่อนนะ
อืม
พอปีนี้ 2560 เทคโนโลยีกับพลังงานสะอาดคือแนวทางการลงทุนที่เราจะต่อยอดให้กับพอร์ตกองทุนของเรา
อืม
เพราะเทคโนโลยีคือเทรนด์ที่มาแรงมากและเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหญ่สุดของโลก
อืม
จะทำให้ผู้บริโภคมีชีวิตที่สะดวกสบายกว่าด้วยต้นทุนที่ต่ำลงจึงเป็นเทรนด์ที่ใหญ่และจะเปลี่ยนทุกอุตสาหกรรมทุก
อืม
sector ในโลกเลยทั้งเป็นในเชิงบวกและเชิงลบ
อืม อืมๆ
นอกจากนี้เทรนด์ของ ESG คือ environment สิ่งแวดล้อม social responsibility รับผิดชอบต่อสังคม
ครับ ครับ
G คือ good governance คือการกำกับดูแลที่ดีไม่คอร์รัปชันด้วยนะฮะ
อืม
ยังเป็นเทรนด์ใหญ่ที่กำลังมาแรง ดังนั้นในส่วนต่อยอดจากธีมปีก่อนๆนั้น เราจึงเน้นเรื่องการลงทุนในกิจการที่มี ESG และจะคัดสรรการลงทุนในพลังงานสะอาดเป็นพิเศษค่ะ
เมื่อมีธีมการลงทุนใหม่ปี 60 แล้วเนี่ยเข้าใจว่าธีมในปีก่อนๆเนี่ยกองทุนบัวหลวงไม่ใช่ว่าจะไม่ลงทุนต่อใช่ไหมครับพี่ตู่
ไม่ใช่เลยนะคะคือทุกอย่างเนี่ยมันยังคงอยู่หมดเลย
ครับ
ไอ้เรื่องของวิถีใหม่เชื่อมโยงสายใหม่เครือข่ายออนไลน์แสนสนุกก็ยังคงอยู่
อืม
สูงวัยสุขสำราญบริการปัจจัยสี่ก็ยังคงอยู่
อืม
แต่ต่อยอดด้วยอันนี้นั่นก็คือมันยังต่อเนื่องไปอีกนานผลของมันไม่ใช่แค่ปี2ปีเหตุเนี้ยเราจึงลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในพอร์ตเราอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามันยังคงอยู่
อืม
กำลังที่จะเกิดผลยังสร้างไม่เสร็จเลย
อืมอืม
อีกประมาณสัก 4ปีมั้งที่จะเริ่มเห็นผลชัดๆแต่มันจะค่อยๆเริ่มเห็นผลมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราจึงมองอย่างนี้ค่ะมองไปล่วงหน้าอย่างน้อย
อา อืม
2-3 ปีขึ้นไปเนี่ยอะไรที่จะมาต่อยอดแล้วก็ให้น้ำหนักมันมีทั้งภาคนั้นเช่นภาคบริการปัจจัย4เป็นพิเศษในปี
อืม
2559 แล้วก็พอปีหน้าเนี่ยส่วนต่อยอดคือเทคโนโลยีและพลังงานสะอาดค่ะตามธีมที่ว่าชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยีชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาดนั่นแหละค่ะ
อืมๆ อืม อื้อฮือนะฮะตกลงปีนี้นะครับธีมการลงทุนปีนี้ของกองทุนบัวหลวงนะครับจำง่ายๆเลยครับคุณผู้ฟังครับชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยีชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาดนะครับนี่คือธีมปีนี้จำไว้ให้ดีนะฮะพี่ตู่ช่วยสรุปปิดท้ายหน่อยครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะว่าที่พูดกันไปเนี่ย2 สัปดาห์เนี่ยเป็นตัวอย่างของการทำความเข้าใจว่าผู้จัดการลงทุนเขามองอย่างไร
อืม
จะบริหารเงินของท่านไปในแนวทางไหน
อืม
สิ่งเหล่านี้แหละพวกเราผู้ลงทุนต้องทราบก่อนจะตัดสินใจลงทุนหากทราบแล้วไม่ชอบเห็นว่าไม่ใช่ไม่ถูกจริตก็อย่าไปลงทุนกับเขา
อืม อืม
และที่สำคัญคือพอบอกธีมการลงทุน2560ปุ๊บไม่ใช่ว่าทุกคนโอ้ยหุ้นเทคโนโลยีต้องขึ้นนะ
อืม
ฟินเทคเรื่องของพลังงานสะอาดจะขึ้นมันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะมันอาจจะมีมาก่อนหน้าบ้างหรืออีกพักใหญ่กว่าจะเกิดก็ได้เพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าปีนี้อันนั้นขึ้นมันไม่จำเป็นเราไม่รู้หรอกแต่ว่าเราเห็นว่าเทรนด์มันเป็นแบบนี้
อา ครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
ก็อยากจะให้เนี่ยค่ะเวลาก่อนลงทุนมองแบบนี้ไม่ต้องลงทุนกับค่ายของเราก็ได้
ครับ อา
จะลงทุนแค่ไหนให้มองเขาให้ขาดในเรื่องแบบนี้ค่ะ
ครับ นะครับพี่ตู่ครับทำไมกองทุนบัวหลวงนอกจากจะมี Product ทางด้านการลงทุนออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นบลจ.เจ้าแรกเลยที่มีการประกาศธีมการลงทุนให้ผู้ลงทุนได้รู้อย่างชัดเจนนะครับแล้วทำไมยังคงให้ความสำคัญต่อการให้ความรู้กับบรรดาผู้ลงทุนควบคู่กันไปด้วยที่ผมดูมาหลายต่อหลายปีดูเหมือนว่าจะเน้นหนักด้วยซ้ำไปทำไมถึงเน้นหนักในเรื่องนี้ควบคู่ไปด้วยล่ะครับพี่ตู่
อาจจะเพราะพี่มีประสบการณ์สูงที่สุดใน industry นี้แล้วนะคะตอนนี้ของเมืองไทยเนี่ย
ครับ อืม
นะฮะนับไปเลยย้อนหลังไปแต่ประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันพี่เป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่กับ industry นี้ยาวที่สุด
ครับ
แต่ว่า เรารู้ค่ะว่าผู้ลงทุนเนี่ยมีความไม่เข้าใจอย่างไรบ้าง
อา
ถ้าเราไม่บอกก่อนเนี่ยพอเห็นปีที่แล้วโอ้โหหุ้นขึ้นดีปีนี้หุ้นขึ้นแน่ๆทุกคนลงหุ้นแล้วหวังว่าปีนี้จะได้กำไรอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นอาจจะติดลบก็ได้
อืม อืม อา
แต่ถ้าสมมติติดลบไปคนก็โวยวายบอกเฮ้ยทำไมลงทุนแล้วไม่ดีมันไม่ใช่การลงทุนไม่ใช่แค่ดูปีต่อปีเหมือนปลูกต้นมะม่วงต้องรอหลายปีกว่าจะได้เห็นผลที่สุกงอม
อา อา
หอมอร่ามเพราะนั้นพอเรามีธีมการลงทุนมันทำให้เรารู้เขาจะมองเป็นไงไปที่ทางไหนเชื่อไหม
<chuckles> อืม อืม
ถ้าเชื่อมาด้วยกันถ้าไม่เชื่อรถคันนี้คุณไม่ควรขึ้น
อา อา
เพราะว่าพี่สมัยก่อนนู้นนะพี่ก็ไม่เข้าใจเรื่องการลงทุนไม่เข้าใจเรื่องกองทุนเหมือนพวกคุณนี่แหละแล้วก็พอไม่เข้าใจแล้วปากมากค่ะชอบถามทำไมล่ะทำไมแล้วจะไปยังไง
อืม อืม อืม
อะไรแบบเนี้ยคือจะมาเกิดนิสัยของเราขึ้นมาว่าเฮ้ยเงินของเรานะทำงานด้วยความเหนื่อยยากมาแทบตายพอไปลงทุนแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้เราก็จะพาไปทิศทางไหนถึงเวลามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราไปด่าเขาบางทีมันก็ไม่แฟร์
อืม อืม ครับ อา
นะเราต้องดูก่อนเขาคิดแบบนี้ไอ้ตั้งแต่แรกทำไม่ชอบแล้วไม่ไปด้วยแต่ถ้าลงทุนเขาไปแล้วมันไปแล้วมันไม่ดีตามธีมอาจจะดีแต่ฝีมือบริหารไม่ดีอันนั้นเราก็โดดลงจากรถได้เนี่ยค่ะก็คือแบบต้องการให้แฟร์กับผู้ลงทุนทุกคนเพราะเงินเราหายาก
อืม อา พี่ตู่ ครับ เงินในเงินเรานะครับอันนี้ต้องตระหนักให้ดีเพราะฉะนั้นก็คงจะชัดแล้วนะครับว่าการศึกษาให้ดีก่อนลงทุนทั้งเรื่องที่เราจะลงทุนทั้งกองทุนที่เราจะไปลงทุนกับเขาด้วยเนี่ยมีความสำคัญมากขนาดไหนนะครับเอาละครับพี่ตู่ครับสัปดาห์หน้าเนี่ยผมขอสักเรื่องได้ไหมครับพี่ตู่ครับ
อ่าฮะ ได้
in trend แน่นอนผมยืนยัน
เออ
นั่นคือเทรนด์เกี่ยวกับ Aging Society ครับพี่ตู่ครับนะ
อืมอืม
แล้วก็มีแฟนๆรายการส่วนหนึ่งเลยครับที่ตามเรามาตั้งเป็น10ปีแล้วครับพี่ตู่ครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในวัยใกล้เกษียณบางท่านก็เกษียณแล้วแล้วก็มีจำนวนไม่น้อยเลยอยู่ในวัยใกล้เกษียณจะชวนพี่ตู่คุยถึงแฟนๆรายการนะครับที่น่ารักกลุ่มนี้ซะหน่อยในสัปดาห์หน้าได้ไหมครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ได้ค่ะเอาเรื่องน้องแพทพาบวิ่งกลิ่นประทุม นะฮะคนนี้เขาอยู่คนละบริษัทกับพี่นะเขาอยู่บล.บัวหลวง
ครับ
นะฮะแต่น้องแพทเนี่ยเขาเขียนได้ดี นะ10 เรื่องรู้งี้ก่อนเกษียณของน้องแพทที่พี่อ่านแล้วพี่ทั้งขำทั้งว่าโอ้โหเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาคือ thinking เขาดีมากอะนะฮะ
10 เรื่องรู้งี้ก่อนเกษียณแหละครับพี่
พี่ยุทธไปอ่านมาแล้วเรามาคุยกันคราวหน้านะ
<laughs> ได้ครับได้ครับสัปดาห์หน้านะครับเอาละครับ
10 เรื่องรู้งี้ก่อนกระสือ
<laughs> ก่อนเกษียณนะเอาละครับสัปดาห์นี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับพี่ตู่ครับ
ก่อนเกษียณ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่ตู่คุณวรวรรณ ธาราภูมิ CEO ของบลจ.บัวหลวง นายกสมาคมบลจ.และประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับมาคุยให้ฟังเรื่องธีมการลงทุนนั้นสำคัญไฉนนะครับท้ายนี้ครับคุณผู้ฟังครับปิดท้ายเบรกนี้เรื่องของจุดเริ่มต้นความ smart Susco Smart Member นะครับโครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสดและแลกของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco สมัครฟรีเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่สถานีบริการน้ำมัน Susco สาขาที่ร่วมรายการและติดตามข่าวสาร Susco Smart Member ผ่านแอปพลิเคชัน LINE หรือ Facebook Susco Fanpage ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจุดเริ่มต้นความ smart Susco Smart Member Susco น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับทั้งหมดนี้คือรายการวิทยุ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับแล้วพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ที่นี่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์พบกันได้ในรายการวิทยุ Money Shot ทาง FM 97 เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับและอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยนะครับเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ฟังครับผมยุทธนากลับมาใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน 026746488 กด 8 Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร 1720 หรือ www.supalai.com บริษัท Starfact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร 02 248 6699